สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะ จะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้นะคะ ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนของคุณโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวคู่มิตรในภพปัตตนิเรือนคู่ครองคนรัก และเล็งไปยังลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และยังมีดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็คือดาวพุธโคจรอยู่ร่วมกับดาวเสาร์ที่ได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพอริด้วย ส่วนดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรย้ายไปอยู่ในเรือนอริในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์คู่อริ ที่โคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี แต่ดาวศุกร์ก็ยังมีดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำโคจรอยู่ร่วมด้วยค่ะ และพอช่วงปลายสัปดาห์ก็คือวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ ดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพสุภาของคุณ จะโคจรย้ายไปอยู่ภพอริด้วยทำให้ในสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์จะมีดาวโคจรไปอยู่ในเรือนอริของคุณถึง 4 ดวง ทำให้ดวงดาวนั้นส่งผลดีก็ดีไม่ถึง 100% ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ได้แย่มากนักนะคะ ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในสัปดาห์นี้ คุณจะได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ จะมีผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนคุณผลักดันคุณในเรื่องของการงาน หรือแนะนำโอกาสชี้ช่องทางที่ดีในเรื่องของอาชีพการงานให้กับคุณทำให้คุณมีโอกาสที่ดีค่ะ รวมความไปถึงการได้เริ่มทำโปรเจกต์ใหม่หรืออาชีพใหม่ หรือเป็นกิจการใหม่ที่คุณจะเริ่มทำและมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการงานด้วย แต่การที่มีดาวสีดวงโคจรอยู่ในภพอรินั้นทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ตัวคุณเองด้วยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดง่าย ต้องพยายามใช้สติแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองมิเช่นนั้นจะส่งผลเสียเกี่ยวกับในเรื่องของการงานได้ค่ะ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ การเงินของคุณจะมีรายรับเข้ามาจากงานที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนแนะนำช่องทางในการหาเงินให้กับคุณ แต่ดาวพุธที่เป็นดาวเจริญการเงินของคุณโคจรไปอยู่ในภพอริ คุณยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่าย ซึ่งก็ส่งผลให้คุณหงุดหงิดใจไม่น้อยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้ว ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่เกี่ยวกับคนรักคู่ครองโคจรไปอยู่ในเรือนอริร่วมกับดาวเสาร์อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกหงุดหงิดใจในเรื่องของความรักอยู่บ้าง แต่ก็มีดาวอื่นๆที่เป็นทั้งคู่มิตรร่วมอยู่ด้วย ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ไม่ต้องกังวลใจมากเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ เมื่อเวลามีปัญหาให้ใช้เหตุผลในการพูดคุยค่ะ และดาวพฤหัสบดีนะคะ กับดาวอาทิตย์ที่โคจรอยู่ร่วมกันนั้น ยังส่งผลให้คุณกับคนรักยังเกื้อกูลสนับสนุนกันดีค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีสิงห์ที่ยังโสดอาจจะมีคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่เข้ามาชอบพอคุณก็ได้ค่ะ และสำหรับวันต่างๆในรอบสัปดาห์นี้นะคะ วันจันทร์และวันอังคารคุณจะต้องเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของงาน ซึ่งเรื่องงานจะทำให้คุณหงุดหงิดค่ะ ให้พยายามมีสตินะคะ วันพุธมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่ค่ะ วันพฤหัสบดีและวันศุกร์และให้ระวังในเรื่องของคำพูดการเจรจา ในเรื่องเอกสารต่างๆ และอาจจะจุกจิกในเรื่องของการเงินด้วย วันเสาร์และวันอาทิตย์ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายลงไปค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสุขมากขึ้น ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ